นี่ค่ะพี่น้อง ณ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้าน แดดบ่ไหวแล้ว <laughs> แดด แดดคักพี่น้อง มันเริ่มแดดแล้ว ก็เลยเห็ดก็ได้เต็มกะต่าแล้วล่ะ หมอลำเดซ่าก็ได้เคิ่งคู่ถังพุ้นละมั้ง บ่ทันได้เบิ่งของเพิ่นอยู่พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิประหว่างทางการเดินกลับบ้าน ก็บ่ได้เดินกลับดอกพี่น้อง สิย่างไปถ่าหม่องถนน ให้ลูกสาวมาฮับ ย่างกลับบ่ไหว เมื่อย เริ่มย่างบ่ไหวแล้ว ตอนแรกว่าสิย่างกลับแหละ มันให้มาฮอดโซนพี้ล่ะ มันไกลทางเมือ ให้ลูกมาฮับมันสิใกล้กว่านะ ก็เลยจะให้น้องใบเตยขับรถมอไซค์มาฮับเพิ่น มาฮับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศในการเข้าป่าหาเห็ด กะทุลักทุเลแหน่พี่น้อง เพราะว่าทั้งสิถือกล้อง ทั้งสิเก็บเห็ด ทั้งสิถ่ายคลิปเนาะ กะทุลักทุเลแหน่พอสมควร กล้องเฮามันกะหลายโตคือว่าแหละ เฮ็ดหลายช่อง ก็เลยจักสิจับกล้องตัวใด จักสิอันนี้ตัวใด ผลเบิ่งติละหมอลำเดซ่าถือ ฮะ บ่แม่นน้อยเด้ เฉพาะกับหมอลำเดซ่าก็กล้องสี่โต กับสิริพรอีกหนึ่ง ผลเสียงไก่ป่าพี่น้อง ข่อยก็หอบ เมื่อย ระยะทางการย่างหาเห็ดนี่ หมายว่ามันสิพอ 10 โลอยู่บ่ ถึงบ่ จักกิโลทางเข้าป่าหาเห็ดนี่ นี่ แนวย่างหลบไปหลบมาเนาะ <laughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวคลิปเห็ดมีแนวใดแหน่เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเนาะนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังสิย่างออกไปหาหนทางล่ะนะ คันให้ลูกมาฮับ มันก็บ่ไกลพี่น้องนะ ก็เป็นทาง เป็นทาง เป็นถนน อันนี้ก็จะเป็นป่า ถ้าตามทางสิริพรเขาจะเอิ้นป่าดอนปู่ตาเนาะ เขาจะเรียกปู่ตานะคะ เป็นดอน พูดง่ายๆ เขาจะเอิ้นดอน ของดอนปู่ตาพี่น้อง คลิปนี้ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางขากลับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เป็นป่า แถวนี้เห็ดออกหมดเลยพี่น้องจักหน่อยป่าเนี่ย อันนี้คืออันใบก็อิหยังก็คือใบอัน หวานตุบหมูบ แต่หวานตัวนี้บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ มันสิเห็นเขาบอกมันมีชนิดกินได้ก็กินบ่ได้ว่าซั่น จักแม่นบ่ หลายหลายอยู่ในป่าเห็ด นี่ เบิ่งบรรยากาศ ไปนำกันเลยพี่น้อง ก็สิมีกกสะแบง กกสะแบงหลาย นี่กกหมักต้องบ่ หลายอยู่เด้พี่น้อง แถวนี้สิเป็นโซนป่าเห็ดปวกหมดเลย โซนแถวนี้ ยามเห็ดปวกออก เดี๋ยวคันศิริพรมาเดี๋ยวสิมาเก็บเห็ดปวกแล้วสิมาถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปจนฮอดพุ้นละหม่องทางให้น้องใบเตยมาหับพุ้นละพี่น้อง หลังจากลงจากการถ่ายทำตัวนี้แล้วก็สิโทรให้น้องใบเตยมาหับ ใบตองสาดหลายหลาย เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งสาดติพี่น้อง จักหน่อย หลายแฮง ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะ จะถึงหม่องพัก ไปนั่งพักจักคราวแล้วก็โทรให้น้องใบเตยมาหับ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปร้องคลิปลำ คลิปหาเห็ดเนาะพี่น้อง ศิริพรก็จะถ่ายทำให้เบิ่งหลายๆอย่างหลายๆรายการนี่ก็จะเป็นศาลา ศาลาเวลาเฮามีบุญ บุญปู่ตานะคะ ก็สิมา อันนี้อยู่นี่นะ อันนั้นก็จะเป็นศาลปู่ตาเฮา ศาลาหลังคาแดงๆพี่น้อง เนี่ยค่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตโทรเรียกให้น้องใบเตยมารับก่อนก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณใจที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบาย